บไปที่คำสอนของพระพุทธเจ้านะ
ครับ
พระองค์สอนว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าคือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือใช้คำว่าสุปฏิปันโนเท่านั้น
ครับ
ถ้าใครก็ตามที่โกนผมห่มผ้าเหลืองแต่ไม่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันนั้นไม่ได้เรียกว่าพระสงฆ์นะคะ
อืม
เป็นมารศาสนาค่ะ
โอ้โห จบได้สวยมากพี่
นั่นคือคำตอบ
เอาสั้นๆเลยคือพระดีมีอีกเยอะครับ มีอีกเยอะเลยนะครับ แต่นอกนอกจากใน Facebook ขนาดของเรานะครับ ถ้าเกิดที่คุณลงความเห็นไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเต้นกันแดนซ์กันเปิดผับกันหลังรถและผิดหรือไม่ผิดกฎหมายแล้ว เรายังมีเสื้อยืดจากขนาดเขาให้อีกห้าตัว ถ้าคุณมีเบาะแสมีภาพมีคลิปของพระนอกรีต
ฮะ
มีอยู่กับตัวแล้วเนี่ย
อืม
คุณอยากจะส่งตอนนี้เลยได้นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คาหนังคาเขา เรามีเพิ่มให้อีกห้าตัวห้ารางวัล
อื
ก็เท่ากับว่าคืนนี้มีเสื้อยืดคาหนังคาเขารออยู่สิบตัวด้วยกันครับ
ม ค่ะหรือว่าช่องทางของรายการนะคะไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส สี่ หนึ่ง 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 สี่ หก หก นะคะหรือว่าโทรศัพท์นะคะจำนวนหนึ่งเก้าหนึ่งรอรับแจ้งเบาะแสของคุณผู้ชมทุกเรื่องรวมทั้งเบาะแสเรื่องพระก็ส่งมาเยอะๆเลยก็ได้นะคะศูนย์สอง
อืม
สอง สี่ แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า หรือใน Facebook หรือในเว็บไซต์ส่งเข้ามาได้หมดเลยค่ะ
ช่วงหน้านะครับถ้าคุณอยากจะไดเอทหุ่นดีแนะนำเลยนะครับว่าพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าคุณดูปั๊บคุณจะไม่อยากกินอะไรอีกต่อไปนั่นเองครับ
แย้งสุดๆเพราะเบรกหน้าเราจะนำเสนอภาพตลาดเน่าค่ะ
เออ
เย่ กลับเข้ามาคาหนังคาเขาค่ะรับปากไว้ว่าเราจะพูดเรื่องของตลาดนะคะ
อืม
นอกจากเดินซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วตลาดสดก็เป็นอีกที่หนึ่งพีเคเคยเดินตลาดสดไหมคะ
แน่นอนดิพี่
จริงเหรอ
อตกในกรุงเทพผมเดินบ่อย
โอ้ยนั่นมันตลาดในเมืองแล้วถ้าเป็นแบบตลาดตามต่างจังหวัดหรือตามชุมชนอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้เลยพี่
ทำไมคะ
ครั้งที่ไปทำงานแล้วไปตลาดสดปุ๊บพอเดินเดินที่ยิ่งยิ่งแบบต่างจังหวัดเลยนะ
อ๋อ
พอเดินเข้าไปปุ๊บคนนี้กรูเข้ามาเลยพี่
ขอลายเซ็น
ลุมกระทืบครับพี่ครับ
โถ่ <laughs> มาเข้าเรื่องดีกว่านะคะเรื่องของเราก็คือทีมงานได้เบาะแสมาใช่ไหม
ครับ นี่คือภาพที่บอกให้ดูให้ดีๆเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณจะค้นพบในตลาดสดที่บางคนเนี่ยมั่นใจแล้วก็เชื่อใจว่าได้ของสดได้ของคุณภาพได้ของที่ถูกแล้วเนี่ยจริงๆมันมีอะไรแฝงอีกเยอะแยะมากมายซึ่งถ้าคุณดูแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ คุณอาจจะไม่อยากกลับไปตลาดนี้อีกก็ได้ครับ
ขยะกองโตที่อยู่บนทางเดินเข้าออกของตลาดสดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นภาพที่มีอยู่ให้เห็นจนชินตาของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมานานร่วมสิบกว่าปีดูภายนอกอาจเป็นเรื่องปกติของตลาดสดทั่วไปที่มักจะมีปริมาณขยะสะสมมากในแต่ละวันแต่ชาวบ้านร้องเรียนหนาหูรวมทั้งร้องเรียนมายังรายการทางทีมงานรายการจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เราเห็นภายนอกนี้มันยังมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ด้วยการสอบถามประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้น
แต่เขียงที่สกปรกที่สุดเลย
ฮะ
โคตรสกปรกเลยข้างในอ่ะ
เหรอแล้วแล้วบนถนนที่สกปรกไหม
โอ้ย double เลย
ไม่สะอาด
ไม่ได้เป็นไงบ้างครับพี่
ก็มันจะมีน้ำขังเป็นจุดๆอ่ะ แล้วก็เลอะเป็นแบบ น้ำเหมือนคล้ายๆน้ำคำอ่ะคนแฉะๆเยอะมากหลายจุด
ล้างแล้วอย่างนั้นนะเพราะว่ามาถึงก็มาเอาน้ำฉีดๆแล้วก็ไป ไม่ไม่ได้ทำจริงอ่ะ
คนมันมาก็ปิดจมูก
แสดงมันสกปรกมาก
คนมันไม่ใช่มันไม่ชินไงแถวนี้ไม่สกปรกนะเอาลองไปสังสำรวจดูสิเนี่ยตรงนี้มันสกปรก
อืม อืมแล้วสกปรกไหน
เนี่ยลายๆเนี่ยแล้วก็ทางโน้นเนี่ย
อืมได้บ่อน้ำทรงน้ำเสีย
ไม่รู้เหมือนกัน
เน่าเหม็นหนูเหนอวิ่ง
ไม่รู้อันนี้ของเรามีนี่ของเรามี
อืม
หนูวิ่งอะเยอะเนี่ยหนูเต็มเลยนี่ต้องรื้อออก ไปรื้อออกกันหนู
อืม
คำบอกเล่าจากประชาชนในพื้นที่ทำให้ทีมงานสำรวจสภาพพื้นที่ในตลาดโดยรอบต่อเข้าไปภายใน ก็พบภาพอย่างที่เห็น หนอนขึ้นยั้วเยี้ยภายในตลาดซึ่งเป็นภาพคาหนังคาเขาที่สื่อให้เห็นถึงความไม่รับผิดชอบของผู้ที่ดูแลตลาดแห่งนี้ตามที่ชาวบ้านแจ้งเข้ามาจริงๆ และภาพที่เราพบเจออีกภาพคือแมลงสาบที่กำลังวิ่งเล่นอยู่บนเขียงหมูและแผงผัก ประหนึ่งเป็นสถานที่อาศัยมานาน ซึ่งถ้าปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับตลาดสดแห่งนี้ต่อไป คงเป็นแหล่งสั่งสมพาหะนำโรคมากมายโดยแหล่งอาศัยของแมลงสาบอยู่ตามขยะ ของเสียแมลงสาบจึงนำมาสู่เชื้อโรคมากมายที่เป็นพาหะนำโรคสู่มนุษย์เช่นท้องเดินบิดไทฟอยด์อหิวาตกโรคอาหารเป็นพิษโรคผิวหนังและโรคภูมิแพ้ เพราะแมลงสาบเต็มไปด้วยเชื้อโรคนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสโปรโตซัวพยาธิและเชื้อราอีกด้วย นอกจากนี้ท่อน้ำที่อุดตันจนไม่สามารถระบายน้ำได้ดีโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตก ทำให้น้ำที่มาจากห้องส้วมไหลมารวมกันกับน้ำที่เจิ่งนองในตลาด ก็ยิ่งทำให้น้ำนั้นสกปรกและแฉะไปทั่วพื้นตลาด
น้ำมันไม่ไหลท่อนะ
เป็นมานานยัง
เศษ หมูเศษหาแล้วเราพูดตรงๆอ่ะมันก็ตกลงไปในนั้น เออมันเลยตัน
แล้วมันตันมานานยัง
โอ้ยนานแล้วมันก็ตักตักแล้วมันก็มาตันอีกมันเป็นเพราะอะไรเราก็
มันทำไม่ถูกสุขลักษณะแล้วอยากย่องอยากได้มันเยอะ เหม็น ท่อมันตันบ่อย
แล้วมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือมารับผิดชอบอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่เห็นมีใครมาทำเนี่ยแต่เขาก็เก็บเราทุกวันนะแผงละสามสิบบาทนะ
ใครมาเก็บครับ
ก็เทศบาลนะ
แต่เขาแต่เขาไม่มาดูแลเลย
ค่าทำ เขาก็มาทำอย่างอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาล้างหนหนึ่ง
แล้วแล้วล้างล้างดีไหม
ไม่สะอาดหรอก
เหมือนมาทำที
ก็คือถ้าตามทางเดินข้างนอกมันก็สะอาดอย่างของเราเนี่ยมันจะมายัดอยู่ข้างใน
แล้วเราเห็นนี่อารมณ์เสียไหม
เสียสิ <laughs> เพราะเราทำของเราไว้สะอาดแล้วมาเช้าๆมันเละ
การที่ต้องทนทุกข์กับสภาพตลาดที่แสนจะสกปรกและเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคทางเดินอาหารเช่นนี้ประชาชนตาดำๆคงทำได้เพียงเรียกร้องผ่านสื่อกลางอย่างรายการคาหนังคาเขา แต่หากผู้ที่รับผิดชอบดูแลตลาดสดในจังหวัดนครนายกแห่งนี้ อย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาแก้ไขอย่างจริงจัง ก็จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ให้กับประชาชนได้อย่างตรงจุดที่สุด หากปล่อยไว้คงเสียชื่อเสียงเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของไทยอย่างแน่นอน
หมาบนเขียงหมูเหรอ โอ้โห
โอ้พี่ภาพเมื่อกี้ภาพสุดท้ายหมาบนเขียงหมูหรือเปล่า
แหวะมากๆ
โอ้ จริงๆนะคือเป็นห่วงเหมือนกันนะครับกับกับกับความปลอดภัยและความสะอาดของของตลาดเหล่านี้นะครับและแน่นอนครับมันมันกระทบกันหมดกับพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยถ้าเกิดมีเบาะแสเจอตลาดเน่าๆอย่างนี้แล้วก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า หรือว่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คาหนังคาเขาด้วยครับพี่
ดิฉันขอพูดแบบนักการเมืองได้ไหมคะ
ได้เลยพี่
ทำไมคุณถึงปล่อยให้พี่น้องประชาชนชาวไทยต้องอยู่กับชีวิตที่ไร้ซึ่งคุณภาพแบบนี้คะกรุณาแก้ไขด่วนค่ะ
ลงสมัครเลยไหมพี่
เฮ้ยเที่ยวหน้าเบอร์ห้าค่ะเฮ้ยบ้าเหอะ
เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ามาดูคำตอบสิครับว่าถ้าคุณกับแก๊งเพื่อนคุณเนี่ยเปิดผับกันหลังรถก็คือแบบเห็นว่าสองแถวแล้วก็เจ้าจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายไหมแล้วมันมีโอกาสไหมครับที่มันจะนำไปสู่อุบัติเหตุบนท้องถนนสักครู่เดียวมีคำตอบรออยู่ครับกับคาหนังคาเขา ช่วงสุดท้ายของคาหนังคาเขาแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราหาคำตอบกันนะครับว่าเปิดผับกันหลังรถผิดกฎหมายหรือไม่เราอยู่กับท่านสันพิสิทธิ์แล้วท่านพิสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
อืม อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะเราต้องดูคลิปกันหน่อยไหมคะ
โอ้โหพี่เราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าอยากท่านสันพิสิทธิ์ดูด้วยนะครับว่าคนที่เขาเต้นกันอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายไหมแล้วมันจะส่อให้เกิดอุบัติเหตุได้หรือไม่เชิญชมครับ โอ้ยนี่มือเดียวมือเดียว
โอ้ย ปล่อยสองมือหรือเปล่า โอ้
เมโอ้
ย
ลูเสาเว้ย
ว้าว pole dance
คนนั่งในสมัยส่งมาข้างนอกบอกว่ากูรำคาญ โอ้โห
เฮ้ยนี่มันเริ่มแบบเสี่ยงตายขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
อ๋อเอาขาเข้าไปงัดน้ำตา
โอ้โห
ตูม
โอ้ โอ้โหลีลา โอ้ยตายตาย เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยฮะแต่ละคนเนี่ยฮะ
แต่จะบอกนะพี่ว่าพี่เสื้อเหลืองเขาเนี่ยเขาอินเขาเขาใส่ผมไม่เคยเห็นใครเต้นหลังรถแล้วก็เอาตัวโลขาไปงัดกับท่อนเหล็กแล้วก็ไหลแล้วก็ดึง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 
โอ้ย พูดภาษาเหนือได้ไหม
เป็นไงครับพี่
ใครตายกะ <laughs> อยากตายเหรอน้องฮะ
ท่านสันพิสิทธิ์ครับเห็นอย่างนี้แล้วทางตำรวจว่าอย่างไรครับอันนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ครับท่านครับ
ผิดสิครับ
อ้าวผิดข้อไหนคะเต้นไม่สวยหรือไงคะ
ผิด ไม่ใช่ครับเอาแต่แรกกันเราจะเห็นลักษณะเนี้ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะเห็นบ่อยนี่ใช่ไหมครับเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
เสาร์นี้ก็วันเด็กแล้ว
อืม
เราไม่อยากให้เจอสภาพนี้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
บอกกันก่อนเลยนะครับว่าผู้ขับขี่เนี่ย ข้อหาโดนแน่ๆครับรถประมาทแล้ว
เดี๋ยวนะคะคนเต้นไม่ใช่คนขับค่ะท่าน
เดี๋ยวนะครับคนขับต้องโดนด้วยครับ
เฮ้ย
เพราะคนขับเนี่ยนะถือว่าประมาทแล้วครับทำขับในลักษณะประมาทหวาดเสียวนะครับ
ไม่ห้ามปราม ครับ
อ๋อ
เพราะลักษณะอย่างนั้นน่ะคนขับเอาก่อนเลยครับ
ค่ะ
เรียกจับก่อน <laughs> คนเต้นนี่นะครับมาถึงคนเต้นละ
ครับ
ค่ะ
คนเต้นเนี่ย ยังไงก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
อืม
ถูกไหมครับเสียงส่งเสียงดังก่อความเดือดร้อนรำคาญผิดแน่ๆอยู่แล้วผิดในตัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะคะขอขอแยกถาม
ครับ
สมมุติว่าเต้นแบบเมื่อกี้เลยจัดเต็มแต่ไม่มีเสียงผิดไหมคะ
ผิดครับ
แล้วใครจะเต้นพี่
ดูสิเราก็ค่อยๆถามคือก็เดือดร้อนรำคาญนี่เดือดร้อนรำคาญเรื่องเสียง
นี่เพราะลักษณะเนี้ย เรื่องเสียงใช่ครับ
แต่ว่าการเล่นลีลาของเขานี่เดือดร้อนรำคาญด้วย
มันมากับเสียงนะครับเพราะถ้าไม่มีเสียงมันคงไม่เต้นหรอกครับ
เห็นไหม
มันก็มาได้กับเสียงอันนี้ มาเรื่องมาอีกเรื่องหนึ่งคือ เมาหรือไม่เมาก่อน
อืม
อ่ามันจะเข้าดูว่าคนขับ
อืม
เมาสุราหรือเปล่า คนเต้น ดื่มสุราหรือเปล่า
อืม
นี่มันจะมีอีกข้อหาหนึ่งนะครับ
โอ้โห สนุกกันโชว์
อีกข้อหาหนึ่งคือว่าถ้าเมาด้วยกันเนี่ยตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาแล้วว่า
ครับ
ถ้า ลักษณะขับรถแล้วมีการ สังสรรค์
อ่า
ดื่มเหล้ากันเนี่ยนี่ผิดกันทั้งหมดเลยนะครับผิดทั้งคันรถเลย
ค่ะ ในขณะที่ยานพาหนะเคลื่อนที่ไปจะใช้รถบนถนนเป็นสถานที่สังสรรค์ดื่มสุราไม่ได้
นะครับ ถูกต้องครับ รถมีไว้โดยสารครับมีไว้โดยสารไม่ใช่มีไว้
อืม
ลักษณะนี้งั้นมันมันผิดในตัวนะครับ
ฟังไว้ฟัง ฟังไว้
ลักษณะนี้ผิดในตัวอยู่แล้ว
ดิฉันไม่ได้ถามเอาไม่ใช่ อย่างนั้น
ครับ
ท่านคะขอถามนิดนึงแล้วมีคนโทรมาแจ้งแบบนี้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งบ่อยแค่ไหนคะ
บ่อยมากครับบ่อยลักษณะเจอพบเห็นบ่อยมากเราก็ประสานให้จราจรพื้นที่หรือท้องที่ที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการจับกุม นะครับห้ามปราม นะครับซึ่ง ขณะนี้มันมีพรบเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์มาแล้ว
ครับ
ที่จะมาใช้ตรงนี้เลยเพื่อที่จะ ป้องปรามนะครับพรบควบคุมเครื่องดื่มสุราแอลกอฮอล์เนี่ยออกมาเพื่อที่วัตถุประสงค์เนี่ยให้ประชาชนหรือเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับห่างไกลกับตรงนี้เลยเพราะลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่า ดื่มสุรากันอยู่
อื
นะครับถึงแม้ไม่ดื่มสุราก็น่าจะเกี่ยวข้องกับสุราตรงนี้แหละครับเกี่ยวข้องกันกันมากเราจึงมักจะประสานกับท้องที่เมื่อมีการรับแจ้งให้พยายามดำเนินการ
ม ครับ
อย่างเด็ดขาด
ครับ
เพราะมันมีอันตรายกับทั้งผู้ที่ผ่านไปมาถูกไหมครับทั้งตัวผู้โดยสารเองด้วยซ้ำไป
ครับ
และทั้งคนขับด้วยครับ
ถ้าอยาก dance ก็จอดรถลงไป dance ก่อน
เอาครับ
ขอบคุณท่านแสงพิสิทธิ์มากครับ
มันมีสถานที่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณท่านมากครับเมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของวันเด็กด้วยวันเสาร์นี้วันเด็กแล้วนะครับทางมูลนิธิกระจกเงาก็ฝากมานะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าจะพาลูกคุณไปเที่ยวงานวันเด็กทำยังไงบ้างครับพี่อุ
สวัสดีครับ อาทิตย์
มีหลายข้อนะคะข้อหนึ่งกรุณาจดจำสีเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าที่ลูกคุณใส่ด้วยเกิดหายขึ้นมาได้ให้ข้อมูลได้ค่ะ
หยิบมือถือแล้วกดถ่ายง่ายนิดเดียวนะครับเขียนชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองติดตัวลูกไว้ด้วยกระดาษยัดใส่กระเป๋าหรือเป็นแท็กก็ได้จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเพิ่มรูปด้วยนะคะอย่ามีแต่เฉพาะชื่อเด็กเพิ่มรูปถ่ายพ่อแม่ด้วยค่ะช่วยได้นะคะ
อืม และที่สำคัญนะสอนลูกด้วยว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะจ๊ะลูกจำชื่อพ่อแม่ให้ได้ด้วยถ้าจำไม่ได้นี่มีแค้นนะครับ
และสุดท้ายไม่ได้พูดเล่นนะคะสอนลูกว่าหากเกิดเหตุกดหนึ่งเก้าหนึ่งกดยังไงและพูดอย่างไรเพื่อให้เด็กไม่หายเพราะว่าเด็กหายเสมอทุกครั้งที่มีงานค่ะ
ต้องขอบคุณข้อมูลนี้จากมูลที่กระจกเงาด้วยดูเพิ่มเติมได้ใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คาหนังคาเขาของเราครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากรายการคาหนังคาเขาและตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับหมดเวลาแล้วครับพี่อู๋ครับเจอกันใหม่นะครับในคืนวันพุธหน้า ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีกับทุกเบาะแสที่เราจะพยายามมาช่วยกันแจกแจงให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับคาหนังคาเขาครับ
วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ